จะมาใช้ พระอีก สุดยอดจริงๆ
ยกไว้เลยครับยกน้ำรอเลยครับ ด้านไหนครับแตะไว้แตะสองมือ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนานะครับกับทุกท่านนะฮะ สวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับวันนี้นะฮะ เราอยู่กันเส้นทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วครับในเขตอำเภอบางระจันนะฮะ จังหวัดสิงห์บุรี เหลือระยะทางอีกไม่ไกลนะฮะเราก็เข้าสู่ตัวจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ อีกประมาณ700 เมตรนะครับอีก700 เมตรนะฮะเราก็จะพักเที่ยงกันนะครับโดยคณะ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ ลูกศิษย์ลูกหาได้พักรับประทานอาหาร เอานมเอาฝากนมไปหน่อยครับ
แตะมือเอามือแตะไว้นะครับแตะไว้
สาธุครับสาธุบุญนะครับสาธุบุญนะครับสาธุครับ
เป็นกำลังใจให้ครับย้ำชื่อด้วยนะครับพี่น้อง
สวัสดีนะครับสวัสดี สาธุ ครับปู่ครับ ครับปู่ ครับปู่ครับ
ถ่ายรูปกรุณานั่งลงด้วยนะครับ
ท่านไหนจะให้หลวงตาเข้ารถให้มือหนึ่งมือไว้มือหนึ่งก็จับรถไว้ได้ครับ
หลวงตาจะเมตตานะฮะคนท้องเด็กสตรี มีครรภ์นะครับ คนแก่คนป่วยนะครับ นำขนมนมเนยนะฮะ แล้วก็ทั้งคนพิการต่างๆนะครับหลวงตาก็จะ เมตตาให้นำสิ่งของพวกนี้
ตาพักเที่ยงใส่
เป็นบ้านครับอีกสักประมาณ700 เมตรครับ
ที่บ้าน
ครับ
ตามบ้าน
แต่
ครับ
ไว้
ประมาณ700 เมตร
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ ยกน้ำขึ้นมายกขึ้นมาครับสาธุครับ
โอ้ยสุดหล่อตัวขึ้นมาก่อนนะพี่เด้อ
ยกขึ้นเลยนะครับของที่จะถวายหลวงตาครับยกขึ้นเลยครับ ยกไม่ไหวแต่ไว้สองมือนะครับ กระเป๋าเก็บไว้
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับทุกท่านนะฮะทั้งในและต่างประเทศนะครับ สัญญาณภาพเป็นเช่นไรแจ้งกันมานะครับแจ้งกันมา ทั้งไทยและทั้งต่างประเทศนะครับสัญญาณไม่ชัดหรือชัดยังไงแจ้งกันมาฮะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ติดตามกันได้นะครับติดตามกันต่อไป เราก็เดินกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนครพนมนะครับ
แล้วแจ้งว่า
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ จับไว้ครับจับไว้นะครับจับน้ำไว้
อย่าฝางนะครับอย่าฝางนะครับ
น่าจะพักให้ลูกศิษย์
ฝากประชาสัมพันธ์ในเพจด้วยนะฮะ หวยนะครับตังนะครับไม่ต้องเอามาซ่อนไว้ในผ้าไม่ต้องเอาซ่อนไว้นะครับ
ลอตเตอรี่ครับอย่านำหน้าครับ
สองมือเดียว
ฝากประชาสัมพันธ์ลอตเตอรี่ครับเดินให้ห่างกว่านี้หน่อยถ้าไม่งั้นก็ต้องเดินท้ายนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ตกใจ
ไม่ขายหวยต่อหน้าอย่างนี้นะครับออกด้วยออกด้วยนะครับ
ไม่ได้คิดตกใจ
ไปเลยเสมอกันไปเลยวิ่งเลย
ลูกชายที่อยู่ข้างหน้านะครับถ้าเจอ
เนี่ยเดินเสื้อลายเนี่ยเดินเสื้อลายอยู่เนี่ยจอดต่อ
เดินตามข้างหลังหลวงตานะครับอย่าเดินนำหน้า
คนท้องครับคนท้องอีกหนึ่งชุดครับท่านพุทธครับ
วางลงพี่ ให้คุณท้องแล้วพี่นะ
ข้างไม่ต้องมาเดินข้างหน้าหลวงตาเลย สองแยกมันจ่านะ แล้วแจ้งว่าท่านจะพักก่อน
ตังเก็บครับตังเก็บเลยตังเก็บเลยเก็บใส่เป๋าไว้ใส่เป๋าไว้
ตาไม่รับตังค์นะครับ
ใจครับ ก็ไม่รู้นะครับจะเดินไปเรื่อยๆครับ ตังค์เอาไว้
แยกวัดจ่า
เอาวางรวมกันวางรวมกัน
สาธุสาธุครับ
รถน้ำไปไหนครับรถน้ำ
รถน้ำคันนี้ไปไหน
ไปลงไหนไปลงไหน
โรงพยาบาลท่าช้าง
เอารูปมาด้วยนะ รถน้ำเมื่อกี้ไปโรงพยาบาลท่าช้างครับปู่
ยกรอเลยครับหลวงตาไม่รับดอกไม้ครับ
ดอกไม้ดอกไม้เอาออกก่อนเลยครับดอกดาวเรืองนี่เอาออกก่อนครับเอาออกก่อนครับเอาวางไว้ข้างล่างก่อนเนาะ
ครับ
ยกรอเลยครับลอตเตอรี่เก็บเลยครับเก็บครับ น้ำยกขึ้นมาครับ
อะไรในมือครับอะไรในมือในมืออะไรครับเนี่ย
ยกรอแล้วครับยกรอแล้วครับหลวงตาไม่ขอลอตเตอรี่ไม่ขอกระเป๋าตังค์นะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่หรือว่าปัจจัยไม่นำ
พูดกันอยู่ทุกวันแล้วนะครับฝากกันด้วยไม่เอามาใส่นะครับ
ไม่หยิบไม่ถือขึ้นมานะครับ ปัจจัยลอตเตอรี่กระเป๋าตังค์ไม่ต้องถือขึ้นมาให้หลวงพ่อท่านดีนะครับ
ขอความกรุณาไม่ใส่มานะครับ
นั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงครับ
ถ่ายรูปก็นั่งลงนะ ในผ้ามีอะไรเปล่าครับ ปัจจัยไม่รับไม่อะไรนะครับ
ซ้อนกันครับซ้อนกันหลายๆแพ็คซ้อนกันนะครับ
กระเป๋าไว้ด้านหลังครับกระเป๋าไว้ด้านหลังครับพี่ในผ้ามีอะไรไหมครับ เอากระเป๋าตังลงครับ
เป๋าออกครับเป๋าตังออก
แล้วพี่บอกให้
ทั้งเป๋าทั้งตังเลยไม่มีอะไร
เอาเก็บเลยเก็บเลย
โอ้โหครบเลยปู่นิมนต์เลยครับปู่ครับ ครบเลยคนเดียว
ไม่มีครับไม่มี ผ้าเก็บนะครับผ้าเก็บนะครับเก็บครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับสิ่งของที่จะถวายนะครับยกรอหลวงตาเลยครับ
เพียบเลยครบเลยคนเดียว
แม่วางไว้เลยวางไว้เลย
ดูกันนะครับพี่น้องนะครับดูกันนะฮะขนาดประกาศห้ามกันนะครับยังเอาพยายามจะซ่อนเข้ามานะครับ ฝากพิจารณากันด้วยแล้วกันนะฮะ ทั้งพี่น้องอาสาเดินนำหน้านะฮะประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดแม้กระทั่งรถประชาสัมพันธ์เองก็ประชาสัมพันธ์อยู่ ว่าห้ามนะครับห้ามนำหวยนำลอตเตอรี่นำตังนำกระเป๋าสตางค์มา ซ่อนใต้ผ้าก็ยังพยายามจะซ่อนกันนะครับ มันเป็นบาปเป็นกรรมกันเปล่าๆนะฮะอย่าไปทำกันเลย มันเป็นอาบัติของหลวงตานะครับ จับของครับจับของจับของรอถวายเลยนะครับ
ไว้ด้านหลังเลยครับ
ผ้านะครับแนะนำผ้าเช็คทุกผืนเลยนะครับต่อไปนี้เช็คผ้าทุกผืนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวจะเป็น
ยกถวายครับ
จับไว้ครับจับไว้จับไว้สาธุครับ
ครับผมหลวงตา ป้าเอาไว้เลยนะหลวงตาให้เป็นมงคล
ดูนมให้ด้วยดูนมให้ด้วย
โอ้ทางนี้ด้วย
น้ำเลยน้ำเลยน้ำเลย
ยกเลยครับยก
ยกรอเลยครับยกรอเลย
ฝากกันด้วยนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะฝากกันด้วยนะครับเรื่องหวยเรื่องสตังค์นะครับไม่เอามาใส่ผ้าซ่อนไว้นะฮะ
ถือของเลยถือของเลย
หมวกครับเอาหมวกออกย้ายหมวกออกก่อนหมวกออกก่อนครับ
ปัจจัยนะครับ เก็บเลยครับเก็บเลยนะครับ
ปัจจัยไม่อะไรนะครับไม่มี ลอตเตอรี่ไม่
จับของครับจับของไว้จับของ
ใกล้ถึงสี่แยก วัดจ่าแล้วนะครับ
กรุณานั่งลงด้วยนะครับนั่งลงด้วยนะครับถ่ายรูปนั่งลงด้วยนะครับ
ใกล้ตัวเมืองสิงห์บุรีเมื่อไรนะครับเดี๋ยวผมศักดิ์จิตอาสาจะไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวตลาดสิงห์บุรี
ยกขึ้นครับของที่จะถวายยกขึ้นครับของที่จะถวายยกขึ้นครับ
รับทราบนะครับว่า หลวงตาท่านจะเดินไปเส้นทางไหนนะครับในตัวเมืองสิงห์บุรีครับยกเลย
ยกครับน้ำแพ็คเดียวยกเลยนะฮะยกเลย
ระวัง
ยกเลยครับ
ยกรอถวายเลยครับยกรอถวายเลยนะครับ
เอาไว้ด้านหลังนะครับ
ยกรอเลยยกรอครับยกรอถวายนะครับ
ของที่จะถวายยกรอเลยครับ
ทางไม่ดีครับปู่
ของที่จะถวายยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ ยกรอเลยครับ
ยกครับยกครับ ถึงที่พักครับปู่ครับ
นิมนต์
ช่วงเที่ยงนี้หลวงตาท่านพักที่นี่นะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยครับของที่จะถวายนะครับ
จับน้ำคุณยายจับน้ำ
จับน้ำจับน้ำ จับของขึ้นมาลิโพถวายไหม
ยกเลยยกเลยของที่จะถวายยกรอเลย ข้างล่างอะยก
ข้างล่างด้วยครับ
ข้างล่างอะยกวางนั่นนะครับ
จับไว้นะครับจับไว้
น้ำครับจับน้ำครับ
ทีเดียวเลย
ยกขึ้นเลยครับของที่จะถวายยกขึ้นเลยครับ ในผ้ามีอะไรไหมครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ
ทางที่สองที่นะ ตรงนี้ที่ไม่ว่างนะ ท่านจะพิจารณานะครับ ว่าท่านจะพักตรงไหนครับ
ท่านจะไม่เข้าข้างในใช่ไหมพี่
ข้างนอกนะ
หลวงตาท่านจะไม่เข้าข้างในนะครับท่านจะ
ไม่ใช่ฉันเพลนะครับไม่ได้ฉันเพลนะฮะ
ไม่ได้ฉันเพลนะครับไม่ได้ฉันเพลครับพักเฉยๆครับ
พักเที่ยงเพื่อให้ลูกศิษย์ได้พักรับประทานอาหารกันนะฮะ
หัวบนอยู่ที่ไหนครับหัวบนตอนนี้
ลมซ้ายไม่ขึ้นขึ้นลมซ้าย
ซ้ายหมดถูกต้อง
เต่าง่อยแม่บอกนี่ง่ายจะว่าเต่าง่อยพี่แม่บอก